ลำต้นมันใหญ่เท่าแขนผมใหญ่กว่าแขนผม อันนี้ก็คืออายุ3 ปีเต็มนะครับ ต้นแบบนี้นะครับ เราไปปลูกตอนแรก 3-4 เดือนแรกเนี่ยให้เขาติดตั้งตัวถอดยอดได้พอกิ่งเริ่มดกเริ่ม งามเราก็เริ่มแต่งกิ่งเขาทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่าปลูกทุเรียนต้นเล็กแล้วจะไม่ได้กินลูกแล้วโตไม่ดีทุเรียนต้นเล็กก็โตดีนะครับสามารถให้ผลผลิตได้ดีบางครั้งอาจจะโตดีทันต้นใหญ่ก็มีสวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงการปลูกทุเรียนเข่งดียังไง ความต้องการของเรา ของผู้ปลูกแล้วกันแบบไหนที่จำเป็นจะต้องปลูกทุเรียนเข่งหรือจะต้องใช้ทุเรียนเข่งมาปลูกถึงจะตอบประโยชน์ของคนที่ ปลูกได้นะครับ ก็คือใครที่ต้องการผลผลิตเร็ว ที่อยากได้ผลผลิตภายในปีครึ่ง2 ปี 2 ปีครึ่ง แบบนี้นะครับควรจะปลูกทุเรียนเข่งเพราะว่าทุเรียนเข่ง สามารถ ให้ผลผลิตได้ไวกว่าทุเรียนถุงต้นเล็กๆเพราะอะไรเพราะผ่านการเลี้ยงมาแล้ว2 ปี 2 ปีครึ่ง3 ปี 4 ปี แต่การเลี้ยงอายุปีเพิ่มขึ้นก็จะต้องขยายภาชนะไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าปลูกมาต้น3 ปี 2 ปีก็ยังถุงเบอร์นี้3 ปีก็ถุงเบอร์นี้รากมันจะพันจะขดกันหมด คนที่เลี้ยงได้แล้วจะงามมากในลักษณะแบบเนี้ยมันน้อยแล้วคนที่ไปปลูกป่อแล้วงามได้มันก็น้อยเพราะฉะนั้นเราจำเป็นเลยต้องเลี้ยงภาชนะที่ใหญ่ขึ้นเพื่อให้รากมันเดินดียอดถอดอยู่เรื่อยๆมันถึงจะงามนะครับ พอเราได้ทุเรียนต้นใหญ่มาแล้วเข่งใหญ่มาแล้วหรือภาชนะที่ปลูกที่มันเหมาะสมกับอายุปี เราเอาไปปลูกแล้วเนี่ยเราจะต้อง ทำการปรุงดินให้ร่วนซุยดี แม้กระทั่งดินที่ดีอยู่แล้วก็ควรจะมีการยกโคก พูนดินนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวนี้บางครั้งฝนมันตกมากบางครั้งน้ำขัง ก็จะส่งผลให้เกิดโรครากเน่าโคนเน่าได้พอเรา ปลูกทุเรียนต้นโต2 ปี 3 ปีนะครับ การดูแลในช่วงแรกจะง่ายกว่าทุเรียนเล็กนะครับเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคและแมลงเนี่ยพอเวลาเขามารบกวนแต่ว่าด้วยความแข็งแรงของเขาแล้วก็ มียอดมีใบที่เยอะนะครับ ก็สามารถ มียอดที่เหลือจากแมลงรบกวนได้มากกว่าหรือสามารถแทงยอดได้ไวกว่า แต่ต้นเล็กเนี่ยถ้าถูกแมลงกัดยอดแมลงกัดกินเพียง 50% การเจริญเติบโตอาจจะเสียทรงและไม่โตก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่าปลูกทุเรียนต้นเล็กแล้วจะไม่ได้กินลูกแล้วโตไม่ดีทุเรียนต้นเล็กก็โตดีนะครับสามารถให้ผลผลิตได้ดีบางครั้งอาจจะโตดีทันต้นใหญ่ก็มีแต่ผู้ปลูกจะต้องมีความเข้าใจ แล้วก็ ใช้เวลามากขึ้นซึ่งต้นเล็กเนี่ย2 ปีครึ่งมันให้ลูกไม่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้นการที่เราอยากจะปลูกทุเรียนให้เป็นลูกไว ก็ต้องจำเป็นที่จะต้องเป็นใช้ทุเรียนเข่งที่มีอายุ2 ปี 3 ปี 4 ปีขึ้นไปนะครับถึงจะได้เร็ว การดูแลทั้งทุเรียนเล็กและทุเรียนใหญ่นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือ ระบบน้ำหรือการให้น้ำจะต้องเพียงพอนะครับและก็ถูกต้องด้วย ปุ๋ยให้สม่ำเสมอนะครับ 1-2 เดือนให้1ครั้ง การให้ห่าง1เดือนหรือ2เดือนขึ้นอยู่กับปริมาณการให้และปริมาณการกินของต้นทุเรียนบางทีเราให้มากเกินไปต้นทุเรียนเราโตไวจริงแต่ก็เปลืองปุ๋ย เพราะบางครั้งการปลูก6x6 7x7 8x8 บางครั้งก็ไม่อยากให้ต้นเขาไปชิดกันไวเกินก็อยากให้เขาอ้วนๆนะครับมันจะได้ กิ่งก้านแข็งแรงการให้ปุ๋ยก็มีส่วนสำคัญเช่นการเลือกปุ๋ยตัวหน้าสูงกิ่งก้านก็จะยืดยาวไวการให้สูตรเสมอ หรือตัวหน้าต่ำ กิ่งก้านก็จะอ้วนข้อก็จะถี่ลงนะครับก็เลือกเอานะครับว่าท่านอยากจะปลูกทุเรียนให้เป็นแบบไหน ต่อมา การที่ทุเรียนจะโตเร็วโตช้าก็คือการรักษาใบรักษายอด แล้วก็ดูแลกิ่งก้านอย่าให้เป็นเชื้อรา ใบดูแลยังไง ช่วงใบอ่อนนะครับที่แตกหางปลาทูออกมานะครับ เราก็จะฉีดยาตั้งแต่ยากันเพลี้ยนะครับอันดับแรกกันหนอน ก็จะเป็นพวกโอเมโทเอตไทมีท็อกแซมนะครับ พอใบกลางนะครับก็จะเป็น เพลี้ยจักจั่นร่วมด้วยนะครับก็สามารถถอด ยาไทมีท็อกแซมออกใส่บูโพเฟซินกับโอเมโทเอตก็ได้นะครับ หรือจะเป็นยากลุ่มกว้างๆนะครับพวกฟิโปนิลก็สามารถนำมาฉีดได้เหมือนกัน ยาลานะครับที่ ใช้ในทุเรียนนะครับก็มีคาเบนดาซิมโอเมโทเอตฟังกูลานนะครับ ไดฟิโคนาโซนบวกออกซิสโตบินนะครับ ก็อยู่ที่ว่า ทุเรียนเรา มีราชนิดไหนมารบกวนนะครับ ปุ๋ย ใช้อะไรดี ของผมแปลงนี้จะใช้เป็นอินทรีย์เคมี เคมีจะไม่ค่อยได้ใช้ 633 ใช้ประจำ 555 ใช้ช่วงใบเพฉลาด อะมิโนฮิวมิกฟูวิก หว่านทุก2เดือน 1ต้นขนาดนี้หว่านอยู่ประมาณครั้งละ2กิโลหว่านให้ทั่วทรงพุ่มนะครับ ยิบซ้ำ หว่าน3เดือน4เดือนจะหว่าน1ครั้งช่วงใบเพนะครับที่นี่จะไม่ใช้ยิบซ้ำบ่อยนะครับผม ปุ๋ยทั้งใบนานๆใช้ทีช่วงไหนที่เรา มองดูว่าใบเริ่มเล็กเริ่ม ไม่ดก เริ่มสั้น เราก็จะมาใช้กระตุ้นสัก 1-2 รอบห่างกัน7วันนะครับผม ส่วนทุเรียนเข่งของเรานะครับที่ถามว่าทำไมปลูก2ปีออกลูก2ปีครึ่งออกลูกเพราะว่ามันโตแบบนี้ครับ มันใหญ่แบบนี้ครับลำต้นมันใหญ่เท่าแขนผมใหญ่กว่าแขนผม อันนี้ก็คืออายุ3ปีเต็มนะครับ ต้นแบบนี้นะครับ เราไปปลูกตอนแรก 3-4 เดือนแรกเนี่ยให้เขาติดตั้งตัวถอดยอดได้พอกิ่งเริ่มดกเริ่ม งามเราก็เริ่มแต่งกิ่งเขา พอเขาติดดีๆแล้วเราเริ่มใส่ปุ๋ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับเขาก็จะไปไวออกดอกได้เร็วนะครับสิ่งสำคัญนะครับการที่เราเลี้ยงแบบเนี้ย น้ำจะต้องลดทุกวันนะครับวันละ1 ครั้งขาดไม่ได้เลยครับผม ถ้าขาดน้ำนะครับใบก็อาจจะไหม้ได้โดยเฉพาะช่วงที่ใส่ปุ๋ยนะครับ น้ำเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งอาจจะต้องลดเช้าแล้วก็บ่ายเลย ส่วนเรื่อง อื่นๆนะครับ ที่จะทำให้ลูกค้าเอาไปปลูกแล้วได้ต้นที่สมบูรณ์ก็คือ 1 การเคลื่อนย้ายนะครับการเคลื่อนย้ายก็มีส่วนสำคัญ การยกก็มีส่วนสำคัญการห่อการคุมสแลนต่างๆนะครับที่เวลาเราขนส่งก็มีส่วนสำคัญหมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นที่สวนของเรานะครับก็พยายาม ทำให้ดีที่สุดนะครับกับลูกค้านะครับที่ ให้ความไว้วางใจนะครับมาสั่งทุเรียนของเราไปปลูกนะครับผมท่านใดสนใจต้นพันธุ์ทุเรียนหมอนทองหนามดำก้านยาวมูซันคิง ชะนีนกหยิบนะครับ ก็ มาชมที่สวนของเราก่อนก็ได้นะครับสวนของผมก็อยู่ที่ตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเบอร์โทรก็ 0863833061 แล้วก็ 0969626986 อีกเบอร์ก็ 0917938000 ครับเบอร์นี้เบอร์ไลน์ของผมนะครับ สามารถทักสอบถามเข้ามาถึงวิธีการปลูกวิธีการดูแลหรือปัญหาต่างๆนะครับส่งภาพมาเดี๋ยวผมตอบให้นะครับอาจจะช้าบ้างเร็วบ้างก็อย่าว่ากันนะครับ ท่านใดที่อยากปลูกแต่ ทำไม่เป็นไม่เคย มาดูที่สวนผมได้นะครับหลังร้านผมปลูกไว้สัก 30-40 ต้นนะครับมาเดินดูก่อนได้มีตั้งแต่เพิ่งเริ่มปลูก1 ปี 2 ปี 3 ปีแล้วก็เริ่มให้ผลผลิตปีแรกนะครับผมลองมาดูได้นะครับผมยินดีให้คำแนะนำวันไหนผมไม่อยู่ก็เดินดูได้ตามสบายนะครับผมเดี๋ยวมีลูกน้องแค่มาบอกหน้าร้านนะครับเดี๋ยวเขาบอกเองว่าอยู่ตรงไหนคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากเลยครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่ณัฐมากๆค่ะสำหรับ EP นี้